สวัสดีค่ะนักศึกษานะคะ หลังจากที่ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราประกอบผ้าซับตัวชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราประกอบผ้าซับเสร็จนะคะ เราก็เย็บขอบนะคะ ที่เป็นตัววงแขนด้านนี้นะคะ วงแขนด้านนี้นะคะ ทั้งสองข้างแล้วก็ชายนะคะ ชายเสื้อนะคะ โดยรอบทั้งตัวเสื้อชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะนะคะ ด้านนี้นะคะ หลังจากที่เราเย็บประกอบเข้ากับผ้าซับตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ ก็คือขั้นตอนของการประกอบผ้าซับในส่วนของตัวสาบเสื้อด้านหน้านะคะ รวมถึงบริเวณด้านคอเสื้อนะคะ ซึ่งเราจะประกอบนะคะหนังนะคะที่อยู่ด้านในนะคะ ตัวสาบเสื้อตัวนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความนะคะอยู่ทรงของตัวเสื้อนะคะ แล้วหลังจากที่เราประกอบตัวพวกนี้เสร็จนะคะ ก็จะไปสู่ขั้นตอนของการตอกเย็บนะคะ และการประกอบตัวกระดุมนะคะ ซึ่งขั้นตอนการประกอบตัวสาบเสื้อตัวนี้นะคะ ก่อนที่เราจะประกอบตัวนี้นะคะ นักศึกษาท่านไหนนะคะที่ยังนะคะ ไม่ได้ตกแต่งชิ้นงานนะคะ ก็สามารถตกแต่งชิ้นงานขั้นตอนนี้ได้อีกนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราประกอบตัวที่เป็นตัวสาบเสื้อตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะประกอบชิ้นงานนะคะ ไม่ได้แล้วนะคะ เนื่องจากว่าเราเย็บนะคะ เก็บรายละเอียดที่เป็นตัวผ้าซับแล้วก็ขอบหนังตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะนะคะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าขั้นตอนการประกอบนะคะ ตัวสาบเสื้อที่เป็นตัวด้านในตัวนี้นะคะ อยู่นะคะ เราจะเริ่มขั้นตอนจากการวาดหนังนะคะ โดยที่ เราจะวาดจากแบบนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูแบบกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้คือเป็นแบบเสื้อนะคะ ตัวที่เป็นตัวชิ้นหน้านะคะ ซึ่งตอนที่เราวาดนะคะ เราก็จะใช้นะคะ ขอบหนังนะคะ จากตัวขอบด้านข้างด้านนี้ค่ะนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วโดยรอบนะคะ หรือจะใช้ไม้บรรทัดก็ได้ค่ะนะคะ นักศึกษาสามารถใช้ไม้บรรทัดวางลักษณะนี้นะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ สมมติด้านนี้นะคะ การวาดชิ้นงานนะคะ เราสามารถวาดลักษณะนี้เลยนะคะ ค่ะนะคะ ส่วนที่เป็นตัวนะคะ ด้านนี้ที่ครูแรงเงาตรงนี้นะคะ คือส่วนที่เราจะไปตัดหนังนะคะ เพราะฉะนั้นการตัดหนังนะคะ เราสามารถใช้แพทเทิร์นนะคะ เป็นตัว ตัดหนังได้เลยนะคะ วาดหนังนะคะ รู้ได้ไงนะคะ ว่าเราจะวาดหนังขนาดเท่านี้นะคะ ให้สาใช้นะคะ อาจจะใช้ไม้บรรทัดก็ได้ค่ะนะคะ วางนะคะ ชิดขอบด้านนี้นะคะ แนวตรงนะ ด้านเสื้อนะคะ ส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ วาดแนวตรงมานะคะ ก็คือส่วนที่เราจะได้นะคะ ก็คือส่วนที่แรงเงานะคะ เพราะฉะนั้นการวาดหนังนะคะ เช่นเดียวกันค่ะนะคะ ให้สาบากมุมตรงนี้ มุมตรงนี้นะคะ ส่วนที่ครูแรงเงานะคะ หัวท้ายนะ ด้านนี้นะคะ หรือจะบากไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะนะคะ ตรงแนวกึ่งกลางชิ้นงานตัวนี้ที่เป็นตัวชายเสื้อตรงนี้นะคะอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นตอนที่ก่อนที่เราจะไปวาดลงหนังนะคะ ให้สาใช้วิธีการนะคะ ใช้แบบนี้เลยนะคะ อาจจะใช้วิธีการพับแบบนี้นะคะ คือส่วนที่เราจะต้องไปวาดหนังนะคะ วาดลักษณะนี้นะคะพับด้านนี้นะคะ คือด้านนี้คือเราจะวาดหนังนะคะ ส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ นักศึกษาก็ใช้วิธีการพับนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้ตัวนี้ค่ะนะคะ ตัวชิ้นงานส่วนตัวนี้อ่ะที่ครูบอกว่าสามารถวาดได้นะคะ เป็นตัวที่ตัดกับตรงนี้ นะคะ เพื่อเวลาเราไปวาดหนังนะคะนักศึกษาก็ใช้นะคะ ตัวนี้นะคะ ใช้ขันสารคัตเตอร์ตัวนี้ค่ะนะคะ วาดค่ะนะคะ อยู่ตามชิ้นงานตัวนี้นะคะ หรือนักศึกษาจะใช้วิธีการแบบนี้ก็ได้ค่ะนะคะ ตัดมุมนี้นะคะ เมื่อกี้น่าจะเป็นมุมนี้มากกว่านะคะ เสร็จแล้วใช้วิธีการตัดนะคะ เพื่อเวลาเราวาดนะคะ เราจะใช้ปากกาวาดหนังนะคะ วาดในส่วนที่โค้งลักษณะนี้ค่ะนะคะ ฉะนั้นการวาดนะคะ ส่วนที่เราเราแรงเงาตรงนี้นะคะ ให้นักศึกษาไปวาดหนังมาสองชิ้นนะคะ แต่การวาดหนังเนี่ยนักศึกษาต้องกลับแพทเทิร์นวาดนะคะ อ่าในวาดมาหนึ่งชิ้นนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็วาดมานะคะ อีกหนึ่งชิ้นเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นการวาดด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะเดี๋ยวครูขีดให้ดูนะคะ ว่าสิ่งที่เราจะต้องวาดก็คือ ส่วนนี้นะคะ เพราะว่าของเรามีนะคะ ตัวเสื้อชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ แล้วก็ชิ้นหน้าเราก็จะมีสองด้านนะคะ สองข้างนะคะ ข้างซ้ายข้างขวานะคะ เพราะฉะนั้นส่วนนี้คือส่วนที่เราจะต้องไปวาดนะคะ ตัวชายเสื้อข้างหน้านะคะ ตัวสาบเสื้อนะ อ่ะโอเคนะคะ ตอนนี้เราไปวาดหนังกันนะคะ ค่ะนะคะ ตอนนี้ครูก็วาดหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตนะคะ ครูวาดหนังที่เป็นตัวสาบเสื้อนะคะ สองชิ้นนะคะ ชิ้นแรกนะคะครูวาดลักษณะนี้นะคะ สังเกตนะคะ ครูก็จะวาดตามขีดตัวนี้ แล้วก็แนวนะคะ ส่วนโค้งแล้วก็มุมด้านนี้นะคะ อันนี้คือชิ้นที่หนึ่งนะคะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งเรากลับแพทเทิร์นวาดนะคะ เราก็วาดลักษณะนี้ค่ะนะคะ สังเกตนะคะ การวาดนะคะ จะมีสาบเสื้อนะคะ ทั้งสองชิ้นด้วยกันนะคะะเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราวาดสองชิ้นตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้สาตัดค่ะนะคะ ให้ตัดเท่ากับตัวที่เราวาดนะคะ ทั้งสองชิ้นนะคะอ่ะโอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ตัดกันนะ นะคะ ส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ โอเค ตัวนี้หนึ่งชิ้นค่ะนะคะ เราก็ตัดออกมานะคะ ให้ได้นะคะ สองชิ้นเช่นเดียวกันค่ะนะคะ นักศึกษาบางท่านนะคะ บางทีหนังอาจจะยืดนะคะ เราสามารถใช้ตุ่มเบรกมุมตรงนี้ก็ได้ค่ะนะคะ มุมด้านนอกนะคะ จะเป็นส่วนที่เราวางนะคะ ใบมีดคัตเตอร์นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ตัดไปได้นะคะ ไม่เข้าไปในชิ้นงานนักศึกษาก็สามารถตัดต่อได้เลยนะคะ นะคะ ก็จัดให้มันตรงนะ สังเกตนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ครูก็จะตัดนะคะ ตัวสาบเสื้อออกมาสองชิ้นนะคะ ค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็วาดนะคะ หนังที่เป็นตัวสาบเสื้อสองชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตนะคะ เวลาวางเนี่ยนะคะ เวลาเราวาดวาดหนังนะคะ ชิ้นงานจะกลับด้านกันนะคะ ซึ่งเราสามารถเช็คจากตัวนะคะ ตัวชิ้นงานตัวนี้นะคะ ชิ้นที่หนึ่งนะคะ เวลาเราวาดปุ๊บนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ สาบเสื้อด้านนี้นะคะส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เวลาเรากลับแพทเทิร์นออกมาลักษณะนี้นะคะ เราก็จะมีตัวนี้อยู่นะคะ เท่ากับว่าเวลาเราวาดนะคะ แพทเทิร์นตัวนี้นะคะ จะอยู่ซ้ายขวานะคะ ถ้าสมมติว่านักศึกษาวาดเสร็จแล้วนะคะ เวลาวางนะคะ มันอยู่ลักษณะนี้นะคะ สมมติว่าเราวาดลักษณะนี้แสดงว่า เราวาดผิดด้านนะคะเพราะฉะนั้นการวางแพทเทิร์นนะคะ ตัวนี้จะต้องวางอยู่ฝั่งตรงข้ามกันลักษณะนี้นะคะหลังจากที่เราได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนของการประกอบชิ้นงานนะคะ ค่ะนะคะก่อนประกอบชิ้นงานนะคะ เรามาเช็คชิ้นงานกันก่อนนะคะ ก็คือตัวเสื้อค่ะนะคะ ก็คือด้านนี้นะคะ หลังจากที่เราเย็บวงแขนนะคะชายเสื้อตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ ก็คือขั้นตอนของการประกอบผ้าซับนะคะ เข้ากับตัว ชิ้นงานนะคะ โดยที่นักศึกษานะคะ ทากาวนะคะ ขอบด้านนี้นะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วโดยรอบนะคะ เสร็จแล้วทากาวนะคะ บริเวณหนึ่งนิ้วนะคะเข้ากับผ้าซับนะคะ แล้วตัดผ้าซับส่วนที่เกินตัวนี้ออกนะคะ ซึ่งนักศึกษาสามารถนะคะเช็คได้นะคะ โดยที่เราสามารถวาดนะคะ วาดแนวที่เราจะทากาวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทากาวประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประกอบเข้ากับตัวผ้าซับนะคะ เสร็จแล้วเราไปตัดผ้าซับส่วนที่เกินออกนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราไปทากาวกันก่อนนะคะ ค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็ทากาวเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตนะคะครูจะทากาวนะคะ ทาซับข้างในนะคะเสร็จแล้วเราก็ทาขอบนะคะ ชิ้นงานนะคะ สาบเสื้อนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วโดยรอบนะคะ ทั้งสองข้างเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากที่เราทากาวทั้งสองชิ้นตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ กาวแห้งนะคะนักศึกษาก็ประกอบค่ะนะคะ ประกอบเข้ากับตัวที่เราทากาวนะคะ เพราะฉะนั้นการประกอบผ้าซับนะคะ ให้เราก็กดไปนะคะ เรียบๆนะ เจ็บผ้าซับให้นะคะ ให้เสมอกันนะคะ แล้วเราก็จะไปตัดผ้าส่วนที่เกินออกนะคะ สังเกตนะคะ หลังจากที่เราประกอบปุ๊บนะคะ ผ้าซับก็จะแนบอยู่กับตัวนะคะ แนวเสื้อนะคะ ส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ เราก็จะประกอบเข้าไปนะคะ ลักษณะของตัวนี้นะคะ นะคะ ตัวนี้คือตัวติดนะคะเพราะฉะนั้นการประกอบชิ้นงานนะคะตัวนี้ สังเกตนะคะพอหลังจากมีมีกาวแนบนะคะผ้าซับกับตัวหนังก็จะแนบกันตัวนี้นะคะด้านนี้นะคะเสร็จแล้วนักศึกษาไปตัดนะคะผ้าซับส่วนที่เกินตัวนี้ออกนะคะให้ชิดกับขอบนะคะ ชิดขอบกับตัวนี้นะคะโดยใช้คัตเตอร์หรือกรรไกรได้เลยค่ะนะคะตัดให้ชิดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้จะเป็นตัวที่เก็บรายละเอียดนะคะ โชว์อยู่ด้านหน้าชิ้นงานนะคะสังเกตการตัดชิ้นงานนะคะ ให้ผ้าซับนะคะเสมอขอบกับตัวนะคะ ขอบตัวสาบเสื้อนะคะทั้งสองข้างนะคะ ค่ะนะคะตอนนี้เราก็ตัดผ้าซับนะคะชิดขอบตัวสาบเสื้อชิ้นหน้าทั้งสองชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตนะคะอันนี้คือขอบนะคะ อันนี้คือด้านในค่ะนะคะหลังจากที่เราตัดนะคะส่วนที่ เลยนะคะ โดยรอบของตัวชิ้นเสื้อนะคะคอเสื้อและก็เสื้อชิ้นหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนถัดไปนะคะก็คือขั้นตอนของการประกอบหนังนะคะในส่วนของตัวที่เป็นคอเสื้อด้านนี้นะคะ ค่ะนะคะก็เราเราจะติดหนังนะคะโดยรอบนะคะ เฉพาะบริเวณที่เป็นคอเสื้อด้านนี้นะคะประมาณนะคะ ครึ่งนิ้วนะคะหนังที่จะมาประกอบนะคะให้ขนาดนะคะเท่ากับขนาดของตัวคอเสื้อนะคะโดยที่เราจะใช้ตัวแบบนะคะเป็นตัววัดนะคะว่าเราจะต้องตัดหนังเท่าไหร่นะคะด้านนี้นะคะเพราะฉะนั้นการตัดนะคะเราก็จะตัดประมาณนี้นะคะประมาณครึ่งนิ้วค่ะนะคะ ลักษณะนี้นะคะด้านนี้เป็นด้านสันทบเพราะฉะนั้นเวลาประกอบออกมาปุ๊บนะคะก็ตัวนี้จะอยู่สองด้านนะคะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราไปวาดหนังนะคะเพื่อประกอบเข้ากับตัวคอเสื้อตัวนี้ก่อนนะคะ ค่ะนะคะตอนนี้ครูก็วาดนะคะตัวนะคะเสื้อนะคะคอเสื้อโดยรอบนะคะสังเกตนะคะครูวาดตัวนี้ครึ่งหนึ่งนะคะ วาดจากด้านนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็วัดออกมาประมาณครึ่งนิ้วนะคะเสร็จแล้วพับกับแพทเทิร์นด้านนี้ค่ะนะคะวาดนะคะ เช่นเดียวกันนะคะวาดด้านนี้นะคะแล้วกับแพทเทิร์นเพราะฉะนั้นส่วนนี้คือส่วนที่เราจะใช้นะคะเพราะฉะนั้นให้สาตัดก่อนนะคะตัดขอบที่เราเผื่อครึ่งนิ้วโดยรอบก่อนนะคะเสร็จแล้วเราก็จะไปทากาวเข้ากับชิ้นงานนะคะโดยที่ การทากาวนะคะเราจะทาทั่วก่อนนะคะเสร็จแล้วเราค่อยไปตัดทีหลังค่ะนะคะ อ่ะสมมติว่าตอนนี้ครูจะตัดนะ ครูก็จะตัดแนวตัวนี้ก่อนที่ครูเผื่อมาก่อนนะคะ ส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตัดแนวนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนที่เราจะใช้ก็แค่นี้นะคะ ส่วนที่เกินตัวนี้ออกนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปประกอบตอนที่ เราเข้ารูปชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตนะคะเวลาเราประกอบนะคะตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ อันนี้นะคะ การทากาวเราจะทาด้านนี้แล้วก็ทากาวด้านนี้ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะประกอบลักษณะนี้สังเกตนะคะเวลาเราติดเราจะติดตามขอบตัวนี้นะคะเสร็จแล้วเราเข้าไปตัดส่วนที่เกินออกนะคะเท่ากับว่าตอนนี้เราทากาวประมาณครึ่งนิ้วนะคะนะคะครึ่งนิ้วด้านในนะคะเสร็จแล้วส่วนด้านนี้เราทาเต็มนะคะเสร็จแล้วเราค่อยประกอบนะคะเข้ากับชิ้นส่วนที่เป็นตัวที่เราวาดนะคะโดยที่เวลาประกอบนะคะเช่นเดียวกันนะคะเราก็จะประกอบตามแนวตัวนี้นะคะตามแนวโค้งของตัวเสื้อนะคะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราทากาวกันก่อนนะคะทั้งชิ้นที่เป็นตัวหนังที่เราจะมาประกอบแล้วก็ตัวคอเสื้อนะคะ ค่ะนะคะตอนนี้เราทากาวนะคะครึ่งนิ้วโดยรอบตัวคอเสื้อด้านในนะคะเสร็จแล้วเราก็ทากาวนะคะ อันนี้นะคะสังเกตนะคะครูจะมีแนววาดขอบนะคะชิ้นงานนะคะ ลักษณะของตัวที่เราจะประกอบเพราะฉะนั้นการประกอบนะคะตัวนี้นะคะเราจะเริ่มประกอบตั้งแต่แนวกึ่งกลางชิ้นงานนะคะ อ่ะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราประกอบปุ๊บนะคะเราก็จะกลับนะคะด้านนี้นะคะ โดยที่เวลาประกอบนะคะเราจะมีแนวกลางชิ้นงานเช่นเดียวกันที่เป็นตัวคอเสื้อนะคะเพราะฉะนั้นการประกอบนะคะให้สารเริ่มประกอบจากแนวกึ่งกลางชิ้นงานตัวนี้ค่ะนะคะ ลักษณะด้านนี้นะ นะคะไปตามโค้งของตัวคอเสื้อได้เลยนะคะ ลักษณะนี้นะคะ ส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะเราก็จะประกอบนะคะตามแนวคอเสื้อนะคะ สังเกตตัวนี้นะคะส่วนที่เกินนะคะให้สาตัดออกนะคะสังเกตตัวนี้มันก็จะอยู่นะคะ ด้านในตัวนี้นะคะใช้ค้อนทุบเบาๆให้มันแน่น เสร็จแล้วเราก็ตัดค่ะนะคะเพราะฉะนั้นการตัดนะคะตอนที่เราสร้างแพทเทิร์นนะคะเราใช้ ซี ดี ในการตัดชิ้นงานนะคะ เพราะฉะนั้นการตัดตัวนี้นะคะเราก็จะใช้ ซี ดี ในการตัดเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อให้ชิ้นงานเราดูเรียบนะคะด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้นะคะ หรือถ้าหากนักศึกษาท่านไหนที่ถนัดการใช้กรรไกรนะคะเราสามารถใช้กรรไกรได้เลยนะคะ ลักษณะนี้นะคะการตัด นะสังเกตนะคะตัวนี้นะคะ ผ่านการตัดนะส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะเราตัดชิดขอบนะคะ ด้านนี้นะคะเสร็จแล้วส่วนที่เกินตัวนี้นะคะเราก็ใช้กรรไกรช่วยได้นะคะ หรือจะใช้ไม้บรรทัดก็ได้ค่ะนะคะให้ตัดชิด อ่าโอเคนะคะ ตอนนี้เราตัดส่วนที่เป็น คอเสื้อตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือด้านนี้นะคะ สังเกตนะคะการประกอบนะคะ ตัวที่อยู่ประกอบลักษณะด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ตัวนี้เราประกอบคอเสื้อนะคะ หลังจากที่เราประกอบคอเสื้อตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาประกอบนะคะอ่ะด้านนี้ ตัวที่ ตัวสับเสื้อด้านหน้านะคะ ที่เราตัดไว้นะคะ ก่อนหน้านะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะนะคะ ด้านนี้นะคะ เราก็จะประกอบนะคะ ตัวนี้ทากาวนะคะ ทากาวเข้าไปในชิ้นงานตัวนี้นะคะ ซึ่งการทากาวตัวนี้นะคะ สังเกตนะคะ เราจะทาเท่ากับบริเวณหนังที่เราจะมาดามนะ เสร็จแล้วส่วนนี้นะคะ ส่วนที่เราจะประกอบลักษณะนี้นะคะ ให้สาใช้ส่วนโค้งนะคะ อาจจะเป็นส่วนโค้งเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่นะคะ โค้งพวกนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วนักศึกษาเจียนปลายด้านนี้นะคะอ่ะสมมุติว่าด้านนี้ครูจะใช้ส่วนโค้งนะคะ ที่เป็น ส่วนโค้งเป็นเบอร์หนึ่งแล้วกันนะคะอ่ะครูก็จะตัดนะคะ ลักษณะนี้นะคะ ตัดแนวชิ้นงานตัวนี้ก่อนนะ นะคะ เสร็จแล้วให้สาเจียนปลายตัวนี้หน่อยหนึ่งนะคะ ให้มันบางค่ะนะคะ หลังจากที่เราประกอบชิ้นงานมันจะได้ไม่หนานะคะ ปลายที่เราจะเชื่อมกับตัวส่วนที่เป็นคอนะคะ ด้านนี้นะคะ สังเกตนะคะ มันจะบางนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยประกอบเข้าไปปกตินะคะ ก็คือตามลักษณะของตัวนี้นะคะ ฉะนั้นเราก็ประทากาวนะคะ ทากาวในส่วนนี้นะคะ ทากาวเท่าๆกับบริเวณที่ เราจะประกอบหนังนะคะด้านนี้ประกอบนะคะ ทากาวเท่ากับหนังประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ อันนี้ครูใช้ไม้บรรทัดนะคะ การวาดออกมาปุ๊บนะคะ ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราค่อยไปสู่ขั้นตอนของการตอกเย็บนะคะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวให้สาทากาวนะคะ ทากาวหนังทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วทากาวส่วนที่เป็นผ้าซับเท่ากับหนังที่เราจะประกอบนะคะ ค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็ทากาวนะคะ ชิ้นส่วนนะคะ ตัวขอบชายเสื้อทั้งสองชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่กาวแห้งนะคะ ให้สาประกอบค่ะนะคะ โดยที่ให้สาประกอบจากมุมด้านนี้ก่อนนะคะ โดยที่เวลาประกอบนะคะ ให้สาประกอบให้ขอบนะคะ ด้านข้างตัวนี้ตรงกันนะคะ โดยเริ่มจากตัวที่นะคะ ตัวที่เป็นมุมด้านนี้นะคะ โดยเวลาประกอบนะให้สาประกอบนะคะ ด้านข้างตัวนี้ให้มันเท่ากันค่ะนะคะ ค่ะนะคะอ่ะเสร็จแล้วเราค่อยประกอบไล่มาที่ด้านนี้นะคะ โดยที่การประกอบนะคะ จะต้องให้ขอบนะคะ เสมอกันนะคะ ทั้งขอบชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ ค่ะสังเกตนะขอบด้านนี้นะคะเราก็จะประกอบลักษณะนี้นะคะ ที่ด้านนอกนะคะอันนี้จะเป็นด้านในค่ะนะคะเสร็จแล้วนักศึกษาใช้ค้อนทุบเบาๆค่ะนะคะ เพื่อให้นะคะหนังมันแนบกับตัวชิ้นส่วนนะคะที่อยู่ข้างในนะคะ นะคะ สังเกตนะคะหลังจากที่เราดามแล้วนะคะด้านนี้นะคะเราก็จะไปสู่ขั้นตอนของการตอกเย็บนะคะถ้าหากว่านักศึกษาท่านไหนที่ประกอบแล้วนะคะขอบนะคะบางทีอาจจะขอบอาจจะไม่เท่ากันให้นักศึกษาแต่งขอบอีกรอบหนึ่งนะคะ โดยที่นะคะให้ขอบตัวนี้เสมอกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะส่วนด้านนี้นะคะเกินมานักศึกษาก็ตัดค่ะนะคะอาจจะใช้คัตเตอร์หรือกรรไกรตัดก็ได้นะคะ สมมติว่าตอนนี้เหลือปลายตัวนี้นิดนึงนะคะ เราก็จะแต่งขอบตัวนี้ให้เสมอนะ นะคะ เสร็จแล้วให้สาตอกนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราประกอบนะคะตัวสาบเสื้อตัวนี้นะคะทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะให้สาตอกเย็บนะคะ แถวที่หนึ่งนะคะ เย็บขอบนะคะหนึ่งแปดห่างจากขอบหนึ่งแปดนะคะ ตลอดแนวนะคะ รอบคอเสื้อนะคะตอกเลยนะคะไปต่อเนื่องนะคะจนถึงนะคะ ชายเสื้อนะคะด้านนี้นะคะ ค่ะนะคะด้านนี้นะคะ ค่ะนะคะตอนนี้นะคะเราก็วาดขอบแนวที่เราจะตอกเย็บนะคะสังเกตนะคะครูจะวาดขอบเข้าไปนะคะ ด้านข้างนะคะหนึ่งแปดนะคะ ส่วนด้านอีกเส้นหนึ่งที่อยู่ข้างในตัวนี้นะคะเวลาวาดขอบนะคะจะต้องนะคะไม่เลยในส่วนที่เราค่าอ่า ประกอบหนังไว้ข้างหลังนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเย็บแนวสองเส้นนะคะ จะต้องโผล่มาถึงนะคะแนวตะเข็บของตัวที่เราประกอบที่เป็นตัวชิ้นงานหนังนะคะเพราะฉะนั้นจะไม่เลยเข้ามาในชิ้นงานที่เป็นผ้าซับนะคะจะต้องไม่หลุดขอบนะคะต้องอยู่ในบริเวณนี้นะคะก็สมมติว่าตัวนี้สานะคะหนึ่งนิ้วนะคะเพราะฉะนั้นการตอกเย็บนะคะนักศึกษาก็หดเข้ามานะคะจากหนึ่งนิ้วหดเข้ามาสักหนึ่งสี่ก็ได้ค่ะนะคะหรือจะหนึ่งแปดก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับนักศึกษานะคะว่าจะตอกนะคะความกว้างตัวนี้เท่าไหร่นะคะสังเกตนะคะครูจะวาดขอบสองเส้นนะคะ โดยรอบนะคะ เป็นที่ตัวนะคะ อันนี้นะคะ ส่วนตัวที่เป็นรอยต่อที่ครูเย็บนะคะเพราะฉะนั้นการเย็บเราจะไม่เย็บผ่าตัวนี้นะคะถ้าเป็นแนวที่อยู่ข้างในนะคะเราจะเย็บถึงแค่รอยที่เป็นรอยต่อตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่านักศึกษาท่านไหนที่สานลายตัวนี้นะคะ ก็เย็บถึงด้านนี้นะคะ พอมาถึงด้านนี้เราก็เย็บต่อจากตรงนี้ไปนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเย็บผ่านนะคะ แนวที่เป็นลายสานนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราวาดขอบนะคะ ทุกชิ้นส่วนทั้งหมดแล้วนะคะ ให้สานนะคะ ตอกโดยรอบนะคะ ด้วยเหล็กตอกนำค่ะนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะนะคะ ตอกนำโดยรอบตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วให้สานไปเย็บนะคะ ด้วยวิธีการเย็บด้นไถหลังนะคะ หรือ เย็บอย่างสองเข็มนะคะ แล้วแต่นักศึกษาหรือบางคนอาจจะมีการถักขอบชิ้นงานนะคะ หรือจะใช้วิธีการเจาะรูแล้วใช้หนังพันก็ได้นะคะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวครูไปเย็บนะคะ ตอกเย็บ โดยรอบของตัวสาบเสื้อนะคะ รวมถึงวงวงคอนะคะ ตามรอบคอตัวนี้นะคะ มาถึง นะคะ ตัวเสื้อกั๊กชิ้นหน้าทั้งสองชิ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปตอกแล้วก็เย็บกันนะคะ ค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็ตอกแล้วก็เย็บตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตนะคะ การเย็บชิ้นงานของครูนะคะ ก็จะเย็บสองแถวนะคะ แถวแรกนะคะ ห่างจากขอบหนึ่งแปดนะคะ ส่วนแถวที่สองนะคะ เย็บนะคะ จะต้องไม่เลยนะคะ ในส่วนของตัวที่เรา ปิดด้านหลังด้วยหนังนะคะ ค่ะ ก็ใครก็เย็บสองแถวนะคะ เพื่อจะ เย็บนะคะ ล้มตะเข็บนะคะ ตัวนี้นะคะ แนวที่เราเอาหนังประกอบนะคะ ตัวข้างหลังนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้สายเย็บนะคะ โดยรอบนะคะ ตั้งแต่นะคะ เสื้อกั๊กชิ้นหน้านะคะ วงแขนแล้วก็ ชิ้นหน้าอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ยาวเลยนะคะสังเกตตอนเย็บตัวนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ส่วนคอเสื้อนะคะ ก็จะเย็บ ค่ะนะคะ ส่วนชิ้นหน้าอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เช่นเดียวกันค่ะนะคะ เราก็เย็บสองแถวตัวนี้นะคะ สังเกตนะคะ การตกแต่งชิ้นงานนะคะ เราสามารถตกแต่งชิ้นงานนะคะ หลังจากที่เราประกอบผ้าซักเราก็ตกแต่งได้นะคะ ประกอบเสร็จนะคะ ก็จะมีตัวปิดรายละเอียดนะคะ ก็คือจะมีหนังที่เราปิดด้านหลังตัวนี้นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะโอเคนะคะ ก็ให้สานะคะ ไปสู่ขั้นตอนการเย็บให้เรียบร้อยนะคะ แล้วหลังจากที่เราเย็บตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ ก็คือการประกอบกระดุมนะคะ แล้วเรามาเจอกันชั่วโมงหน้านะคะค่ะสวัสดีค่ะ